ต้องหันข้างเหมือนว่าจะกี้ดิ หันข้างเรียนรู้เนี่ย ไม่เหมือนผู้หญิง เอ็มไทย
นี่อะไร
วีโอ
เอาละ
เอาละ
ทำเป็นไอ้จอนอีกแล้ว เดี๋ยวมึงเดี๋ยวโดนคลิป นอนกล
พี่ไม่ได้ฟังรู้สึกหลอดกดเลย
แบบพี่อะไรบอกเลยเช้า
เดี๋ยวยังไม่ได้ดูเลย กูได้ยินเสียงเมื่อคืนอย่างเดียว
เมื่อคืนก็สุดๆแล้ว ขย้อยมีอะไรก็บอกแล้วนะ
งง
เสียงหักเลยเหรอ
เรื่องหาย ต้องแล้ว
เสียหาย มันดู ไม่รู้แล้ว กลับเลยพักเก็บคือเรา
มันจะถ่ายมั่วเลย
มึงอยู่แล้วมีกลับไปเลยโดนดูด
นี่ก็เท่อะ พอ